คุณผู้ชมคะและตอนนี้ใครที่จะไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าจะมีแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสและค่ะที่ถูกคลื่นซัดมาแล้วก็จะกระจายอยู่ตามหาดต่างๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งในโลกเลยนะคะใครที่ไปเจอก็อาจจะเสี่ยงละค่ะทำให้มีอาการช็อกหัวใจล้มเหลวตอนนี้อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตก็เลยประกาศนะคะว่าห้ามลงเล่นน้ำใน3หาดคือถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยเป็นแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสนะคะหลายคนอาจจะมองว่าสีสันดูสวยงามน่ารักมองไปสีฟ้าสีชมพูอมม่วงนะคะเด็กๆเล็กๆเขาไม่รู้นะคะว่ามีพิษมีอันตรายก็อาจจะเผลอไปจับอันนี้ฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะถ้าเห็นรีบหนีให้ห่างเลยอย่าไปเข้าใกล้ไม่อย่างนั้นก็จะโดนพิษได้นะคะ
ใช่ครับตอนนี้เองทางอุทยานแห่งชาติสิรินาถนี่ก็ประกาศห้ามลงเล่นน้ำแล้ว3หาดนะครับคือที่หาดในยางหาดในทอนแล้วก็หาดลายันนะครับหลังตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นี้ทางเจ้าที่อุทยานก็ไปพบแมงกระพรุนไฟหมวกโปรตุเกสนะครับลอยอยู่เต็มแนวชายหาดเลยอย่างที่คุณนิการเล่าให้ฟังนะครับคือแมงกระพรุนชนิดนี้ถือว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับเทียบเท่ากับพิษของแมงกระพรุนกล่องคือถ้าเราไปสัมผัสหรือว่าถูกต่อยนะครับก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนและถ้าได้รับพิษในปริมาณมากนะครับร่างกายอาจจะเกิดภาวะช็อกหัวใจล้มเหลวถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับก็คาดการณ์กันนะครับเดี๋ยวต้องประกาศเตือนเนี่ยห้ามลงเล่นน้ำในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เองก็เป็นช่วงฤดูมรสุมด้วยนะครับสาเหตุที่เจ้าแมงกระพรุนชนิดนี้คือตามปกติเนี่ยจะอยู่ที่ทะเลน้ำลึกนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะลอยมาที่ชายหาดนะครับเนื่องจากคลื่นลมแรงนะครับก็ต้องระมัดระวังกันคือไม่ใช่พบแค่ที่ภูเก็ตนะครับพบกันหลายจังหวัดด้วยนะครับทั้งที่กระบี่ทั้งที่พังงานะครับก็เอามาฝากเตือนกันอย่างแนวทางคุณผู้ชมครับคือถ้าเราไปสัมผัสกับเจ้าแมงกระพรุนไฟชนิดนี้นะครับคือข้อในการปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ยคือทางเจ้าที่ก็แนะนำนะครับว่าควรที่จะใช้น้ำทะเลเนี่ยมาล้างแผลนะครับควรที่จะหลีกเลี่ยงน้ำจืดแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับเพราะว่าพิษเองก็เป็นคนละชนิดกันกับพิษของแมงกระพรุนกล่องครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าแมงกะพรุนกล่องใช้น้ำส้มสายชูได้แต่ถ้าเจอชนิดนี้ห้ามใช้คุณผู้ชมแล้วก็หลังจากที่เอาน้ำทะเลล้างตัวเศษหนวดหรือว่าเข็มพิษออกไปแล้วก็ให้ใช้วัสดุที่เป็นของแข็งแต่ว่าต้องเป็นขอบเรียบนะคะขูดเอาเศษพิษที่เหลือออกไปด้วยแล้วก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ละค่ะจะได้ส่งโรงพยาบาลเป็นการป้องกันเอาไว้เบื้องต้นค่ะ